บุญมาทีวี เสนอ ซิทคอมบานดอน ผู้ท่อนออนซีรี
โอ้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 
เอา ยัง
มาใส่นี่
มาแต่ข้างหลังสิไปข้างหน้า
ไปรวด
ไปก่อนสัน
เออไปรวดเดี๋ยว
น่ะว่าอะไรคะ
พอดีไอ้ว่าที่ไปซื้อตะกั่วไหม
จ้ะกลับไปซื้อติล่ะ
โอ้ให้เก่งใจคนยางเนี่ยเห็นว่ากระไดเนาะอันผู้มีรถนี่ขอยืมได้ปะ
<laughs> ยืมมาติ บ่
ฮะ
ขี้ที
กี่ที โอ้ยเห็นใจไอ้เนี่ยย่างไกลไปแต่มันออกนี่พอปากซอยเลี้ยวขวาร้านไฟฟ้าอยู่หันไหม นี่ตะกั่วหลอดนึงไหมตะกั่วเบิดซ่อมวิทยุบ่แล้วนี่
เอามาสิไปซื้อให้
เอาอุ้ม อุ้มทำไมใจดีแบบนี้ อุ้ม
จ้ะ
ใจดีนี่เอาแบบนี้นะ เนี่ยมันจะเป็นตะกั่วนี่ เขาเรียกว่าตะกั่วหลอดตะกั่วแท่งบอกเพื่อนเจ้าของร้านเพื่อนรู้จักกี่ดอก
จ้ะ โอเค
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคือสีว่าอยู่ดอกรถไฟฟ้านี่
ได้เลย
แล้วก็ อย่างเดียวละ
เอาจากอัน
อันเดียวละ
โอเคเอานี่จะเอานี่เพิ่นเบิ่งเลยเด้
เออ
เออโอเคมาเอาตังค์มา
ขอให้ก้อนว่าได้บ่
<laughs> บ่มีเงิน
โอ้โหเนาะ
<laughs> เร็ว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 
อ่ะ
ได้เลย
1,000 บาทห้ามใช้หมดนะมีแค่นี้หมดตัวแล้วแบงค์พันใบเนี้ย
โอเค แต่ว่า
ว่า
การที่จะไปซื้อนั่นซื้อนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้น่ะมันต้องมีค่าจ้างได้อาย
ค่าจ้าง
จ้ะ
โอ้ยซ้ำนี่ถึงกระได
เอา มันก็ต้องมีบ้างแหละ
โอ้ยดูคือเป็นคนจังสี่วะ
เอาอ้ายขี้ข้านย่างก็ต้องลงทุนจ้างหนูไง
ย่างก็ได้วะสันนะ
เงินอยู่ในนี้แล้วว่าท่านหรือจ้า
มาหลอดเองเด้อ
ได้เลย
ประมาณ60-70นี่แหละบ่เกินนี่ดอก
จ้ะ
เอาอยากกินยังก็ซื้อมากันแล้วกัน
ได้เลยจัดให้
ไว้เด้อสิฟ้าไปซ่อมเพิ่นนั้นมันแล้ว
จ้ะ
ไปเลยกลับรถ
โอเค
ด่วนจีนเลยนะ
โอเคแค่นั้น
จะมืดก่อน โอเค
อุ้ย มิสแกน
สวยบ่
สวยค่ะ
เนาะ เอ้อก็ว่าจั่งซั้นล่ะ <laughs> ของที่สั่งไว้ได้หรือยังคะ
นี่เลยจ้า อุ้ยกลับหัวกลับหางกลับทางบัดนี้
<laughs>
เดี๋ยวใส่ถุงให้ก่อน
ได้เลย
เอาถุงใหญ่ๆเนาะ
ได้เบิดว่าแต่ใส่ถุง
มีสบู่ชิงหลิง1ก้อน ลดให้เหลือ70 บาท
ป๊าดคือใจดีแท้
ใจดีขึ้นหน้าตานี่ละค่ะ
ค่ะ
ยาสีฟันแอตตาแซน2กล่อง เอาน้ำกล่องละ220 บาท
อันนี้ก็ลดติ
แม่น
ป๊าด ใจก็ดีหน้าตาก็งามโอ๊ย
นี่แหละคนสวยใจดี
สมแล้วที่เป็นเอื้อยกับน้องกัน
ไป
เอ ว่างบ่
ตอนนี้บ่
แม่น
เบาว่าง
เอ้าข้าเฮ็ดหยังคือสิบ่ว่าง
เฝ้าศูนย์นี่เด้
เออแล้วจั่งกลับมาเฝ้าก็ได้แล้วธุระเราก่อนพาเอื้อยไปซื้อหมูกระทะแหน่ปะ
หมูกระทะ
แม่น
ตอนนี้บ่
ถูกต้อง
โอ้ย บ่ไปดอกบ่มีเงินออกนำเว้ย
บ่ต้องห่วงเดี๋ยวเอื้อยเลี้ยงเอง
ฮะ
บ่ต้องห่วงเดี๋ยวเอื้อยเลี้ยงเอง
เจ้าเลี้ยงบ่
แม่น
ว้าคือสิมีเงินเถอะว้า
โอ้ยเว้าเรื่องเงินนี่บ่มีปัญหาเลยฮ้องอยู่คืออึ่งนี่
แตกสุดๆเลยบ่
บ่อึดอยาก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 
หลาย
<laughs> ปะ
ตอนนี้ได้บ่
เออ
เจ้าเลี้ยง
ถูกต้อง
ข่อยปิดศูนย์เลยเดี๋ยวนี
ไป้เลย เร็ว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  เร็วแล้วหรือยังเร็ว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 
ไปแล้วไปตัว
โอ้ อื้อหือ นี่บ่ จีนทำไทยซ่อม <laughs> ว้าย ว่าและก็ได้ ซุ่มไปซื้อตะกั่วก็จะมานานมาแท้ไปตะเวนเหรอ อุ้มไหม ทะเลทลายไหนเนาะอย่างเนาะ ซ่อมแล้วง่ายบ่ในมือนี่ โอ้ว่าพูดปั๊บจบปึ๊บ มาปุ๊บปั๊บ พอดีเป๊ะแต่ว่าปานว่างบดไว้รถเว้ย
โอ้หนัก
โอ้เอา คือได้มานำกันตอนนี้เนาะ
บ่มาจังได๋ไปอุ้มเราไปส่วนเอา
บ่
นี่เด้ไปแวะซื้อ นี่สบู่ชิงหลิง
บ่
ยาสีฟันไอตาแซนสูตรชาเขียว
ขอโทษ เออ
แล้วก็สูตรผสมเปลือกมังคุด
โอ้ รู้จักซื้อมาใส่แต่ละเนาะตัวกระไดเนาะ ก่อนไปขี่มอเตอร์ไฟฟ้าเออตอนมาขับรถเก๋งมาเถอะ
แม่นอ้าย
เป็นหยัง
มันก็ค่ำก็มืดแล้วเนาะก็สิให้ขี่รถไฟฟ้ามาก็ย้านหมาไล่หมากัดไปซะละ
โอ้ยมาอะไรมากันนะเขามาอะไรคนงามจะไปย่าน
หือ กัดเบิ่งดู
<laughs> แต่ยังไม่ล่ะนี่
หมูกระทะจ้า
มากระทั่ว
แม่น
หมูกระทะโอ้โห ตัวคุณรู้ว่าเขาอยากกินหมูกระทะวะ
อ๋อก็รู้แล้วเนาะรู้ใจอ้ายร้านนี้นะอ้ายแซ่บจังสิเลย
แสดงว่าตกกระยากันบ่เนี่ย
<laughs> นี่ละต้อง
ได้แก่ขนาดนั้นโอ้ยเนาะคักแน่หลายบัดนี้หมูกระทะมากระทุก จำปีเตรียมถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนเลยเฮากินมากระทุกหมูกระทะ
จ้ะ ให้ข่อยไปเอามองใดละบัดนี้
ย่างไปนี่ไปนี่รอไปในห้องหนึ่งเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
มาห้องหกกันละมิดป้าหกก็เลี้ยวซ้ายปุ่นพัวอยู่พูดนะ
โอเคโอเค
โอเคตามนั้น โอ้แถมฮอตตะเกียบพร้อม ไอ้หลานถ้าฝากซื้อมาเลยโอ้กำลังถ่ายเนี่ยฮอดแล้วบ่นี่
พร้อมแล้วจ้า
มาตะกรัว
นี่เลยตักสั่ง
โอ้ อันนี้หมดแล้วเออนี่ตัวอย่าง ไหนดูซิ เออนี่เขาเรียกว่าตะกั่วให้วะเนี่ยเออ
ซื้อถืออยู่เนาะ
เทือกเดียวกันเลยเนี่ยตะกั่วหลอด60 บาทโอ้
จ้ะ
ใส่บดผิดหวังตัวนี้เนาะไอ้บอกพูดไปเอาถั่วซ้ำมาแม่
เร็วๆหิวหิวหิว
60 บาทอ่ะกันทอนมา
ได้เลยเดี๋ยวรอสักครู่
มาแล้ว
จกหนักแท้โอ้ถุงส่งกระขาด
หลังเงินมันหลาย
<laughs> นี่จ้า เงินทอน จ้า
30
กระทอนนั่นตัว
เงิน1,000ก็ทอน30
เอา กระทอนทอนนั่นล่ะถือแล้วเบิ่งสิบวกให้เบิ่งเด้อ
บวกจังไดนี่เท่าไหร่
60
ต้องทอน940
ฟังก่อนเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง เงิน1,000แม่นบ่
มันสิไปยากอิหยังวะ
ตะกั่ว
เออ
60บวกหมูกระทะ400บวกยาสีฟัน2หลอด440บวกสบู่ชิงลิง70จำปีลดให้ เหลือ9เนี่ย970 บาทเหลือเงินทอน30 บาทถูกต้องแล้วจ้า
ทอน 30เงิน1,000
แม่น จ้ะ
เอาตัวก็ซื้อมาจากสัน
เอาก็อ้ายบอกหนูว่า
ว่า
อยากกินอีหยังก็ซื้อมาโลด
โอ้นั่นแล้วเนาะ อยากกินยังก็ซื้อมา
จ้ะ
โอ้ มันสิคุ้มค่าซ่อมบ่นะกู
นี่เด้ครบเซตเลย หนูอยากกินหมูกระทะหนูก็ซื้อมา หนูอยากได้ยาสีฟันหนูก็ซื้อหนูอยากได้สบู่ หนูก็ซื้อจำปีลดให้พร้อม
ซ่อมมื้อนี้70 บาท ค่านี่60
ตามนี่ละอ้ายมาเอามาแกะข่อยหิวน้ำ
กินเลยเรากินเลย
เหลือ30